สวัสดีค่ะคุณแม่หมอหน่อยจากเพจ drnoithefamily อีกเช่นเคยนะคะ ยินดีต้อนรับคุณแม่เข้าสู่สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด ของการตั้งครรภ์ค่ะ เข้าสู่ไตรมาสที่ สาม แล้วนะคะคุณแม่ในอีกไม่กี่สัปดาห์คุณแม่จะได้เจอตัวเล็กแล้วนะคะ ไตรมาสที่ สาม นะคะ เป็นไตรมาสที่เราใกล้คลอดนะ แต่เป็นไตรมาสที่ค่อนข้างเหน็ดเหนื่อยเหมือนกัน เนื่องจากว่าท้องของคุณแม่จะโตขึ้นเยอะมากเลยนะคะทำให้คุณแม่อาจจะมีอาการต่างๆตามมานะ ในสัปดาห์นี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับลูกน้อยของเราบ้าง สัปดาห์นี้ลูกน้อยของเรามีขนาด สิบห้า นิ้วแล้วนะคะ หรือว่าขนาดเท่ากับมะเขือม่วงนั่นเองค่ะ ในสัปดาห์นี้ส่วนสำคัญมากๆเลยก็คือสมองของลูกน้อยค่ะ เพราะว่าไตรมาสที่สามนี้นะ สมองของลูกจะมีการพัฒนาอย่างเร็วมากๆเลยค่ะ สมองของเขานะคะจะมีขนาดเป็น สาม เท่าของไตรมาสที่สองเลยนะ ดังนั้นไตรมาสนี้จะมีความสำคัญมากๆที่เราต้องทานสารอาหารในการบำรุงสมองของลูกน้อยให้เพียงพอนะคะ ซึ่งนอกจากสมองจะโตขึ้นมากแล้ว รอยหยักในสมองของลูกก็มีการพัฒนามากขึ้นเช่นกัน โดยเฉพาะสมองส่วนซีรีบัมนะคะ ซึ่งจะมีการสร้างรอยหยักมากขึ้น ซึ่งจะเป็นความสำคัญในเรื่องของความจำของลูกน้อย แล้วก็ทักษะต่างๆของลูกน้อยนั่นเองค่ะ สารอาหารที่สำคัญในการช่วยสร้างสมองของลูกน้อยก็คือ ดี เอช เอ แล้วก็โคลีน ซึ่งหมอหน่อยพยายามบอกคุณแม่ว่าห้ามขาดนะคะ พยายามทานให้เพียงพอค่ะ โดยแนะนำให้คุณแม่ทานโคลีนอย่างน้อย สี่ร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวันนะ แล้วก็ ดี เอช เอ นะคะให้ทานประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน เพื่อช่วยในการพัฒนาสมองของลูกน้อยในช่วงที่เราตั้งครรภ์ค่ะ นอกจากนี้สัปดาห์นี้ลูกน้อยของเราได้เริ่มฝันแล้วนะคะ นอกจากคุณแม่จะฝันถึงลูกน้อย ลูกน้อยก็อาจจะเริ่มฝันถึงคุณแม่เช่นกันนะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้ลูกของเราจะมี เร็ม sleep ค่ะ ซึ่งเป็นช่วงสำคัญนะคะ เวลาที่เขาหลับนะ จะเป็นช่วงที่ทำให้เกิดการฝันนั่นเอง เร็ม sleep จะได้มีการพัฒนาในสัปดาห์นี้ของลูกแล้วค่ะ นอกจากเรื่องของการฝันแล้วนะ เขายังชอบทำหน้าทะเลน เพราะว่าสมองของลูกมีการสร้างสารสื่อประสาทต่างๆนะคะ เขาเริ่มมีอารมณ์ต่างๆเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะเริ่มทำหน้าทะเลนทะเลน ถ้าคุณแม่ไปอัลตราซาวด์ในช่วงสัปดาห์นี้ก็อาจจะทำให้เขายิ้มหรือเขาทำหน้าทะเลนแลบลิ้นให้คุณแม่ได้เช่นกันนะในสัปดาห์นี้เกิดอะไรกับคุณแม่บ้าง ก็ในช่วงไตรมาสที่สองเนี่ย คุณหมออาจจะนัดคุณแม่ไปฝากครรภ์ทุก สอง สัปดาห์ เพื่อติดตามสุขภาพอย่างใกล้ชิด นอกจากนี้อาการที่คุณแม่จะเจอได้บ่อยนะคะ ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไป คือการเจ็บครรภ์หลอก หรือว่า Braxton Hicks Contraction นะ ซึ่งอาการเจ็บครรภ์หลอกเกิดจากการที่มดลูกของเราพยายามฝึกตัวเองนะคะ เพื่อจะช่วยในการคลอด แล้วก็เป็นการฝึกปากมดลูกนะคะ ให้มีความนุ่มมากขึ้น เพื่อเตรียมการคลอดนั่นเองค่ะ ซึ่งอาการเจ็บครรภ์หลอกนะคะ สามารถเจอได้นะคะ ตั้งแต่ช่วงไตรมาสสองเลยนะ แต่ว่าจะเจอมากขึ้นในช่วงไตรมาสที่สามของการตั้งครรภ์ การเจ็บครรภ์หลอกเป็นยังไงนะ ก็จะเป็นการเกร็งตัวของมดลูกนะคะ ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะไม่เป็นแพทเทิร์นนะ เนื่องจากว่าเป็นการฝึกกล้ามเนื้อเฉยๆนะ ซึ่งมักจะสัมพันธ์กับท่าทางของคุณแม่นะ เช่นการยืนมากเกินไป เดินมากเกินไป ก็อาจจะเกิดอาการหดเกร็งของมดลูกได้นะคะ แล้วก็จะเป็นอยู่แค่พักสั้นๆเท่านั้น แล้วก็จะหายไปเองนะ และนอกจากนี้ยังสัมพันธ์กับภาวะขาดน้ำนะคะ คุณแม่ถ้าสมมติว่ามีอาการขาดน้ำก็อาจจะทำให้มดลูกมีอาการเกร็งตัวได้บ่อยขึ้น แล้วก็ถี่ขึ้นนั่นเองค่ะ แต่อาการมันจะหายไปเองแล้วก็ไม่เป็นแพทเทิร์นสำคัญไม่มีอะไรต้องกังวลนะ แต่ให้สังเกตไปนิดนึงนะคะ ถ้าสมมติว่าคุณแม่มีอาการหดเกร็งมดลูกแบบเป็น pattern ก็คือหดนาน แล้วก็มาทุก สิบ นาทีครึ่งชั่วโมงอะไรแบบนี้นะคะ อาจจะต้องระวังนิดนึงว่าเป็นภาวะเจ็บครรภ์จริงหรือเปล่า แนะนำให้รีบไปพบแพทย์โดยทันทีนะคะ นอกจากภาวะเจ็บครรภ์เตือนแล้วนะคะ สิ่งที่คุณแม่จะเริ่มเจอในช่วงไตรมาสนี้ก็คือ sciatica pain นะ เนื่องจากว่าตรงบริเวณขาของเรานะคะ จะมีเส้นประสาทนะคะ ที่เรียกว่า sciatica nerve นะ เวลาที่ลูกเราโตมากขึ้นนะคะ และบางคนนะคะ หัวเขาเริ่มกลับแล้ว ก็อาจจะไปกดทับเส้นประสาทเส้นนี้ อาจจะทำให้คุณแม่มีอาการเจ็บแบบเจ็บแป๊บร้าว บางการแพทย์เรียกว่า sharp shooting pain นะคะ ก็คือจะแบบแป๊บขึ้นมาแบบอย่างเจ็บมากๆเลย หมอไหนเคยเจ็บแล้วแบบเจ็บมากๆน้ำตาไหลเลย ซึ่งถ้าคุณแม่มีอาการนะคะ แนะนำให้คุณแม่ยืดขาเพื่อเป็นการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณนั้น แล้วก็สามารถใช้ของอุ่นๆประคบเพื่อลดอาการได้เช่นกันนะคะ โดยส่วนใหญ่อาการนี้จะหายไปเอง ถ้าลูกเรานะคะ ออกจากบริเวณที่เป็นเส้นประสาทเราก็จะรู้สึกดีขึ้นนะ ขึ้นอยู่กับว่าลูกของเราไปกดนานแค่ไหนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นพัฒนาการของลูกจะทำให้ส่งผลต่อคุณแม่ได้ในช่วงไตรมาสที่สามนี้นะ ในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ หมอหน่อยแนะนำนะคะ ให้คุณแม่ดูแลเรื่องสารอาหาร ทานอาหารให้เพียงพอนะคะ ให้ได้พลังงานมากขึ้น ห้าร้อย กิโลแคลอรี่ต่อวัน โดยเน้นอาหารที่มีโปรตีนสูง กลุ่มไขมันดี คาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อนนะคะ รวมถึงผักผลไม้ต่างๆ เพื่อให้ได้วิตามินและเกลือแร่อย่างเพียงพอนะ นอกจากนี้ควรไปติดตามอาการกับคุณหมออย่างต่อเนื่อง หาเวลาออกกำลังกายยืดเส้นยืดสายหรือทำโยคะเบาๆนะคะ แล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอนะคะหน่อยหวังว่าการเดินทางของคุณแม่ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด แล้วก็ไตรมาสที่สามนี้จะราบรื่นนะ ในสัปดาห์ที่ ยี่สิบเก้า จะเกิดอะไรกับคุณแม่บ้าง อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามไว้ก่อนนะคะ ใครชื่นชอบเนื้อหา Week by Week Pregnancy ของหมอหน่อยนะคะ อย่าลืมอ่านเนื้อหาเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ดรหน่อย เดอะแฟมิลี่ ดอท คอม แล้วก็ ดับเบิลยู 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 ดอท เลิฟโปรตีน ที เอช ดอท คอม แล้วก็สามารถสะสมการ์ด Week by Week Pregnancy Card ได้ใน Love Protein ก็สามารถติดตาม Love Protein ได้ในทุกช่องทางเลยนะคะ หวังว่าคุณแม่จะมีความสุขในการเดินทางสู่เส้นทางกลับเป็นแม่นะคะ Happy Pregnancy ค่ะ บ๊ายบายนะคะ